สวัสดีครับ ผมอาจารย์สมนึกมนตรีเลิศรัศมียินดีต้อนรับท่านทั้งหลายเข้าสู่รายการ Living Life พระคำของพระเจ้าในวันนี้ปรากฏอยู่ในหนังสือหนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อสิบสามถึงยี่สิบเอ็ด
หนึ่งยอห์น บทที่ห้า ข้อสิบสามถึงยี่สิบเอ็ด
ข้อความเหล่านี้ข้าพเจ้าเขียนถึงท่านทั้งหลายที่วางใจในพระนามของพระบุตรของพระเจ้าเพื่อให้ท่านรู้ว่าท่านมีชีวิตนิรันดร์และนี่เป็นความมั่นใจที่เรามีต่อพระองค์คือถ้าเราทูลขอสิ่งใดที่เป็นพระประสงค์ของพระองค์พระองค์ก็ทรงฟังและถ้าเรารู้ว่าพระองค์ทรงฟังเมื่อเราทูลขอสิ่งใดเราก็รู้ว่าเราได้รับสิ่งที่ทูลขอนั้นจากพระองค์ถ้าใครเห็นพี่น้องของตนทำบาปชนิดที่ไม่นำไปสู่ความตายก็ให้คนนั้นทูลขอและพระองค์ก็จะประทานชีวิตแก่คนที่ทำบาปซึ่งไม่นำไปสู่ความตายบาปที่นำไปสู่ความตายก็มีข้าพเจ้าไม่ได้บอกว่าให้อธิษฐานในเรื่องบาปอย่างนั้นการอธรรมทุกอย่างเป็นบาปแต่บาปที่ไม่นำไปสู่ความตายก็มีอยู่เรารู้ว่าทุกคนที่เกิดจากพระเจ้าไม่ทำบาปแต่พระองค์ผู้ทรงบังเกิดจากพระเจ้าทรงคุ้มครองรักษาเขาและมารร้ายไม่แตะต้องเขา เรารู้ว่าเราเกิดจากพระเจ้าแต่โลกทั้งหมดอยู่ในมือของมารร้ายและเรารู้ว่าพระบุตรของพระเจ้าเสด็จมาแล้วและประทานสติปัญญาแก่เราเพื่อให้เรารู้จักพระองค์ผู้ทรงสัตย์จริงและเราอยู่ในพระองค์นั้นโดยอยู่ในพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์พระองค์นี้แหละเป็นพระเจ้าแท้และเป็นชีวิตนิรันดร์ ลูกทั้งหลายเอ๋ยจงรักษาตัวให้พ้นจากรูปเคารพ
หัวข้อในวันนี้ชื่อว่ารักต่างตรงที่เราฝากตัวไว้กับพระเจ้า พระคัมภีร์บอกว่าข้าพเจ้าเขียนข้อความเหล่านี้มาถึงท่านทั้งหลายที่เชื่อในพระนามของพระบุตรของพระเจ้า เพื่อท่านจะได้มีชีวิตนิรันดร์คือความมั่นใจที่เรามีเมื่อเราเข้าเฝ้าพระเจ้า คือถ้าท่านทูลขอสิ่งใดที่สอดคล้องกับพระประสงค์ของพระองค์ พระองค์ทรงฟังเรา รักต่างตรงที่ว่าเราฝากชีวิตไว้กับพระเจ้า พระเจ้าไม่เพียงแต่ให้อภัยบาปของเรา พระเจ้าจะตอบในสิ่งที่เราทูลขอ ที่เป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้า ท่านทั้งหลายที่ฟังหรือมีโอกาสได้เรียนเรื่องของพระเจ้า ติดตามพระเจ้า ท่านคงจะเคยมีประสบการณ์กับการตอบคำอธิษฐานที่มาจากพระเจ้า ถามว่าครั้งหลังสุดที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐานของท่านเมื่อไหร่ และเดี๋ยวนี้ท่านมีอะไรไหมที่เป็นคำอธิษฐานของท่าน พระคำบอกว่า ถ้าคำอธิษฐานเป็นไปตามพระประสงค์พระเจ้าก็จะฟัง หัวเรื่องวันนี้บอกว่ารักต่างตรงที่เราฝากตัวไว้กับพระเจ้าผมได้พูดบ่อยครั้งว่า ผู้รับใช้พระเจ้าเรารับใช้ทุกคนได้ไม่เพียงแต่คริสเตียน ที่พันธกิจของเรามีร้านกาแฟแล้วผมก็อยู่ที่ร้านกาแฟเมื่อไม่ได้ติดธุระข้างนอกผมพบอาจารย์ท่านหนึ่งซึ่งสอนหนังสืออยู่ในโรงเรียนใกล้ๆกับร้านกาแฟ ท่านก็มาดื่มกาแฟทุกครั้งผมมาพบก็พบกับท่านแล้วผมก็คุยแล้วมีโอกาสสนทนากันก็พบว่าอาจารย์ท่านนี้ยังไม่เป็นคริสเตียน แต่มีแฟนที่เป็นลูกสาวของเสียพิบาล ผมถามเมื่อไหร่จะแต่ง แกบอกว่าแกเรียกผมพี่แกบอกพี่ ไม่มีทางถามทำไมถ้าผมไม่ถือคริสต์ซึ่งผมไม่ได้ถือคริสต์พ่อแม่ของแฟนไม่ให้แต่ง เพราะพ่อแม่เขาเป็นอาจารย์ผมว่าเอาแล้วสิทำไงดีเนี่ย ผมก็คิด แต่อยากให้เขาแต่งอยากให้เขามีชีวิตที่ดีคบกันก็ตั้งนานแล้วผมก็ลึกๆผมชอบอธิษฐานแบบลุ้นกับพระเจ้าใช้คำนี้ได้ไหมครับว่าอธิษฐานแล้วอยากจะให้พระเจ้าตอบที่เป็นชัยชนะอ่ะ ผมว่าขอพระเจ้าช่วย น้องคนนี้เจอกันก็คุยกัน ในที่สุดมีอยู่วันหนึ่งผมบอกว่าเอ๊ะถ้าเราจะแต่งงานเนี่ยในพิธีคริสเตียนนะต้องสองคนมีความเชื่อพระเจ้าผมบอกว่าความจริงเนี่ยนะเราบอกอย่างนี้ก่อนดีไหมว่า อย่าเพิ่งบอกว่าเราถือคริสต์แต่บอกว่าเราเชื่อพระเจ้าก่อนผมก็เป็นพยาน บอกว่าถ้าข้างในเรามีความเชื่อพระเจ้า ผมคิดว่าแฟนคงจะได้เล่าเรื่องพระเจ้าให้ฟังเยอะ เขาบอกพี่ความจริงผมก็เชื่อนะแต่บ้านผมไม่ได้ถือคริสต์ ผมว่าเอาสิเข้าเข้าทางแล้วนะผมก็เชื่อนะแต่ผมไม่ได้ถือคริสต์ความจริงมีหลายคนนะที่บอกว่าเชื่อพระเจ้าแต่ไม่ถือคริสต์ผมก็เสนออย่างนี้นี่เราพูดด้วยปากนะว่าเราเชื่อพระคัมภีร์บอกว่าถ้าเราเชื่อเรารับด้วยปากและเชื่อด้วยใจเราก็จะรอดยังไม่ได้บอกนะว่าต้องถือคริสต์ก่อนถึงจะรอด รับด้วยปากและเชื่อด้วยใจน้องเชื่อพระเจ้าและอาจจะยังไม่ได้บอกว่าถือคริสต์ก่อนเพราะถ้าเราจะมาถือคริสต์อะไรเราต้องมาเรียนเราต้องทำความเข้าใจเราต้องรู้พระคัมภีร์อะไรอีกหลายหลายอย่างแต่รับด้วยปากและเชื่อด้วยใจก่อนได้ไหมเราจะรอด แต่วันนั้นผมไม่ได้นำเขากลับใจนะไม่ได้นำเขาอธิษฐานต้อนรับพระเยซูคริสต์นะครับ หลังจากนั้นอีก สองสาม อาทิตย์ผมพบ แฟนของอาจารย์ท่านนี้มาคุยกับผม เขาบอกอาจารย์แฟนหนูรับเชื่อพระเจ้าแล้วที่โบสถ์ ผมบอกโอ้ย โอ้โห นี่คือสิ่งที่ผมลุ้นกับพระเจ้านี่คือสิ่งที่ผมอยากเห็นพระเจ้าทำงาน พระคัมภีร์บอกว่าถ้าเราทูลขอสิ่งใดที่สอดคล้องกับพระประสงค์ของพระองค์พระเจ้าจะฟัง พระเจ้ารักน้องคนนี้ที่เป็นเพื่อนคุยกับผมที่ร้านกาแฟแล้วเพราะฉะนั้นผมก็ฝากตัวเองกับพระเจ้าด้วยการอธิษฐานให้น้องเขาได้รับเชื่อ เล่าเรื่องยาวให้สั้นครับ ผมรับใช้สามีภรรยาคู่นี้ด้วยการประกอบพิธีแต่งงานให้ครับ ขอบคุณพระเจ้า เรามีชัยชนะ เพราะความศรัทธาที่เรามีอยู่ในพระเจ้า เล่าให้ฟังนะครับ ผมเป็นตัวประกอบเท่านั้นเอง ผู้ที่ทำให้สำเร็จคือพระคริสต์ครับ พระเจ้า เราปรารถนาอะไร เรามอบไว้กับพระเจ้า ถามดีๆ เดี๋ยวนี้ท่านปรารถนาอะไร เดี๋ยวนี้ท่านอยากเห็นอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวนี้ท่านกำลังอธิษฐานอะไรอยู่ ฝากตัวกับพระเจ้าครับ พระเจ้าจะทำให้เกิด พี่น้องคริสเตียนหลายคนคงมีคำพยาน ว่าพระเจ้าได้ทำอะไรดีๆ ให้เกิดในชีวิตของเขา ดังนั้นบทสรุปของผมในวันนี้ก็คือว่า ขอให้สิ่งที่ท่านขอกับพระเจ้า สิ่งที่ท่านปรารถนากับพระเจ้า สิ่งที่ท่านทูลกับพระเจ้า ขอพระเจ้าตอบท่านตามพระประสงค์อันดีของพระองค์ ให้เรารวมใจกันอธิษฐาน พระองค์เป็นพระเจ้าแห่งการตอบคำอธิษฐาน ข้าพเจ้าทั้งหลายเชื่อ สาวกของพระองค์ทุกคนก็เชื่อ คริสเตียนทุกคนก็เชื่อว่าพระเจ้าของเรานั้นตอบได้ จงขอก็จะได้ จงหาก็จะพบ จงเคาะก็จะเปิดให้แก่เขา ขอพระเจ้าตอบคำอธิษฐาน ธรรมิกชนของพระองค์ ตามพระประสงค์ของพระองค์ ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ถ้าท่านทั้งหลายได้รับพระพรจากรายการนี้ ท่านสามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งครับ เพื่อในที่สุดแล้วท่านทั้งหลายก็จะมีโอกาสได้รับบทเรียนและบทชูกำลังทุกวันครับ ปีใหม่เพิ่งผ่านไปไม่นาน อธิษฐานว่าปีนี้จะเป็นปีที่ท่านตั้งใจกับพระเจ้า ด้วยการให้พระเจ้านั้นครองใจท่านทุกวันให้เวลากับพระเจ้า เป็นเวลาสั้นๆไม่นาน เพื่อท่านจะรับการเสริมกำลังฝ่ายวิญญาณ ขอให้ปีใหม่นี้ทั้งปีนั้นเป็นปีที่นำพาความสุขที่สุดที่ท่านไม่เคยมีประสบการณ์ ขอพระเจ้าอวยพรครับ